คุณเอเข้าไปอยู่ในวงการเทรดหุ้นนี้ได้ยังไงคะ
ตอนแรกนะคะ หนูก็รู้จักพี่คนนี้ค่ะ มานานแล้ว พี่เขาก็เลยชักชวนไปทำเทรดหุ้น โดยบอกว่ามันได้ผลตอบรับจริง และพี่เขาก็มีคนมาแนะนำด้วยค่ะ โดยเป็นคนที่มีความรู้ด้านนี้อยู่แล้ว หนูเห็นว่าตอนแรกที่ลงไปแค่ห้าพันนะคะ ก็ยังได้ผลตอบแทนมาเพิ่ม หนูก็เลยนำบ้านไปจำนองค่ะ ได้เงินมาห้าแสนบาท หนูฝากเข้าไปแล้วมันได้เงินเพิ่มมาอีก ตอนจะถอนมันถอนไม่ได้ค่ะ แล้วหนูก็เลยติดต่อพี่เขาไปว่าทำไมมันถอนไม่ได้ พี่เขาบอกว่าจำนวนเงินมันเยอะมากเกินไปค่ะ ก็เลยทำให้ถอนไม่ได้ จำเป็นต้องจ่ายภาษีหนึ่งหมื่นบาท โดยหนูก็อยากได้เงินคืน หนูก็เลยยอมเสียหนึ่งหมื่นบาทค่ะ หลังจากนั้นที่หนูเสียเงินไป หนูก็ติดต่อพี่เขาไม่ได้ พี่เขาบล็อกหนูทุกช่องทางเลยค่ะ